เมนูวันฝนตกค่ะทุกคน ผัดฉ่าแซ่บๆค่ะ เนื้อปลานะคะ เราหั่นไว้แล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกครั้งนึงค่ะ ตอนนี้เราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์อย่างอื่นก่อนนะคะ มีตะไคร้นะคะ พริกค่ะ แล้วก็พริกแดงเพื่อเพิ่มสีสัน ส่วนตรงนี้เป็น ใบยี่หร่าต้นหอม แล้วก็ตังโอ แล้วเราจะใส่มะเขือด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นขิง ใบมะกรูด ที่ขาดไม่ได้ก็คือเม็ดพริกไทยค่ะทุกคน พริกไทยสดจ้า เตรียมทุกอย่างไว้ก่อนเลยนะคะ บางคนก็หั่นใช่ไหมคะ ส่วนเราใบมะกรูดฉีกเอาจ้า หอมดีค่ะ ใบยี่หร่าเพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ อันนี้เป็นสูตร ของ ครัวบ้านสวน แม่ยายเพ็ญเฉพาะนะคะ มันหอมมากเลยค่ะ หั่นปลากันต่อค่ะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้พอดีคำค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ทางไหนก็ได้นะคะ โขลกหยาบๆค่ะ เราจะใส่พริกแกงเผ็ดแค่หน่อยเดียวนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้คือเผ็ดร้อนมากๆแล้วค่ะ ตั้งกระทะเติมน้ำมันค่ะ นำเครื่องแกงมาใส่จ้า ใส่เครื่องแกงพริกแกงลงไปแล้วก็ผัดให้หอมค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ เครื่องแกงหอมแล้วนำเนื้อปลามาใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำ เนื้อปลาสุกเล็กน้อยนะคะ กลับด้านบนลงด้านล่างแล้วเอามะเขือมาเติมค่ะ ผัดมะเขือให้สุกสักเล็กน้อยนะคะนำผัก ต่างๆมาใส่ค่ะ พริกแดงเม็ดพริกไทย ขิง ขิงซอยนะคะแล้วก็ ใบ ยี่หร่า ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ว้าวเป็นไงคะเต็มกระทะเลย ผัดให้เข้ากันจ้า เนื้อปลาเริ่มสุกแล้วเห็นไหมคะ เราจะมาปรุงรสกันค่ะทีนี้ ผงปรุงรสจ้า เกลือค่ะ ผงนัวเล็กน้อย ซอสฝาเขียวจ้า ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ และซอสหอยนางรมจ้า ผัดทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ บอกเลยค่ะว่ากลิ่นยั่วยวนมากตอนนี้ เริ่มสุกแล้วใช่ไหมคะมะเขือเราก็สุกแล้ว ชิมรสค่ะ สุกแล้วค่ะเติมสิ่งสุดท้ายต้นหอมกับผักตังโอนะจ๊ะโรยลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาให้เขายุบสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะคนรอบสุดท้าย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนพร้อมเสิร์ฟแล้ว เชิญแซ่บจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย